บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนหยวนวันศุกร์ที่4 เมษายน 2568เบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนมันออก 609 ล่าง 06นะพี่น้อง บน 09 ล่าง 06นะพี่น้อง ของเซียนหยวนนี่เขาตัวเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เขาตัวเลขวิ่งเลขวิ่งเข้า6อยู่พี่น้อง เลขวิ่งนี่ เลขวิ่งเข้า6จับคู่ว่าเขา เน้นอยู่เน้น16เลขดอก06เนาะพี่น้อง บ่เข้าได้อพี่น้องเด้อ ของเซียนหยวนเข้าแตะเลขวิ่ง6อ่ะพี่น้อง FC ท่านใดสนใจ อยากเข้ากลุ่มของเพชรพารวยเข้าได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เข้าฟรี เข้าฟรี มักแนวทางหวยหุ้นเนาะพี่น้องรัฐบาลไทยก็ต้องรอของสุดท้าย เพราะว่ารัฐบาลไทยของสุดท้ายก็คือ เข้า87ตรงๆ วันศุกร์4 เมษายน 68 วิ่งลูดบนล่าง 1 1 กับ 9 คือเก่าล่ะพี่น้อง บ่มีตัวเน้น 1 กับ 9 เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีตัวเน้น บ่มีตัวเด่นดอก 10 11 มาอีกละ เซียนหยวน 00 กับ 11 นี่ขาดบ่ได้ 14 17 19 95 98 โอ้ งวดนี้บ่หลายคู่เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้น้อยคู่ งวดนี้เจ็ดคู่ งวดที่แล้วแปด งวดนี้เจ็ด ลดลงมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนหยวน เอาก็ตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้อง บางงวดก็ได้เก้า บางงวดก็ได้แปด บางงวดก็ได้เจ็ด มีงวดนี้ได้เจ็ด งวดที่แล้วได้แปด มาเบิ่งตัวเน้นตัวเด่นบัดนี้ ตัวเด่น มาดูกัน โอ้ 11 นี่เป็นตัวเน้นพร้อม เอาบ่แน่ วันศุกร์มันมักมาเบิ้ล 11 แล้วก็ 14 เลขมันมักเบิ้ลวันศุกร์ 11 14 19 แล้วก็ 89 นี่แหละตัวขยันพี่น้อง 89 98 นี่แหละขยัน ตัว 89 98 นี่ขยันอยู่เด้ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาของเซียนหยวนนี่ งวดนี้เจ็ดคู่เด้อพี่น้อง บนล่างไปกลับ จะมีเจ็ดคู่ วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 9 บ่มีตัวเน้น จับคู่บนล่างไปกลับ 10 แล้วก็ 11 14 17 19 95 98 เพิ่นเน้นให้ 11 14 19 98 เด้อพี่น้องเด้อ เลขเจ็ดคู่เพิ่นเน้นให้สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวรองก็ 10 17 95 แล้วพี่น้อง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง นี่ลายมือของเพิ่น งวดนี้เพิ่นเขียน นี่ล่ะสัญลักษณ์ของเพิ่นคือลาววันศุกร์พี่น้องนี่ล่ะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เอา ขอบคุณเซียนหยวนหลายๆ ขอให้พี่น้องโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กันเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม